เอางี้ดีกว่าเรา ไหนๆเราก็จะใกล้เข้าบ้านกันแล้วมันเที่ยงคืนแล้วครับมันดึกแล้วก็เลยว่าเอางี้เอารถไปจอดรวมกันที่ปั๊มน้ำมันแล้วก็นั่งรถคันเดียวกันนี่แหละบอกน้องน้องไม่ต้องกลัวพี่นะ เขาก็โดนแฟนหลอกมาจากนครสวรรค์3 วัน มาอยู่กรุงเทพได้3 วันแล้วก็โดนหลอกเอาโทรศัพท์หักซิมทิ้งแล้วก็ไม่มีตังค์กลับบ้านไม่มีตังค์ติดตัวเลยนี่ก็ลองถามน้องเขาไปบอกแล้วน้องอยากกลับมากเลยเหรอ บอกอยากกลับมาก แต่ว่าบนรถแท็กซี่ก่อนหน้านั้นนะเขาก็นั่นแหละเขาคุยกับประมาณอย่างว่าหนูไม่มีอะไรร้องไห้เลยหนูไม่มีอะไรจะให้พี่อะไรประมาณอย่างเงี้ยครับนั่นแหละครับผมก็เลยบอกเอาเงี้ยพวกพี่อ่ะไม่มีละกันไม่ขอ <laughs> มีอะไรกับน้องอ่ะแต่ว่าเดี๋ยวพี่จะแชร์กันเพื่อที่จะไปส่งหนูอ่ะกลับจะห้ามโกหกพี่นะก็เลยเน้นกับน้องว่าห้ามโกหกนะแต่ว่าจะส่งเพื่อนจะอาสาไปคนเดียวเลยบอกว่าเอ้ย มันอันตรายหรือเปล่าขากลับเราก็ได้ช่วยกันขับกลับแล้วปลายทางเป็นไงเราก็ไม่รู้แต่ก็เอางี้ดีกว่าเรา ไหนๆเราก็จะใกล้เข้าบ้านกันแล้วมันเที่ยงคืนแล้วครับมันดึกแล้วก็เลยว่าเอางี้เอารถไปจอดรวมกันที่ปั๊มน้ำมันแล้วก็นั่งรถคันเดียวกันนี่แหละบอกน้องน้องไม่ต้องกลัวพี่นะผมก็แจ้งไว้ที่สภ. 91ด้วยให้เพื่อนโทรแจ้งว่าเวลาเที่ยงคืนนี้นะผมจะไปส่งน้องเขาเล่าให้สภ. 91ฟังไปแล้วครับว่า เราจะไปส่งน้องอ่ะเวลานี้ออกเดินทางเนี่ยครับ ก็ไปส่งน้องแล้วว่าถึงนู่นเราก็แจ้งสภ.อีกรอบนึงว่าส่งน้องแล้ว คุยกันน่ะแบบว่า ในกลุ่มอ่ะเอ้ยเราก็สงสารนะถ้าเกิดญาติพี่น้องเรามาตกระกำลำบากอย่างนี้เราจะทำยังไงอะไรเงี้ยเขาจะทำยังไงไอ้น้องเราจะทำยังไงอะไรประมาณนี้ก็เลยนั่นแหละครับคุยกันในกลุ่มเลยว่าโอเคเดี๋ยวเราช่วยกันคนละ50คนละ100แล้วผมก็ไม่คิดว่ามันมีคนแชร์อะไรขนาดคืออยากให้รู้เป็นหลักฐานว่าเรามาส่งน้องไม่มีอะไรนะครับอะไรเงี้ย
ค่ะ
ว่าเราส่งแล้วจบงานแล้ว ที่ไปหลายคนที่บางคนมาเม้นนู่นเนี่ยคือแบบผม <laughs> เป็นแท็กซี่ผมก็กลัวเอาตรงผมก็กลัวเหมือนกันใช่ไหมครับก็เลยไปด้วยกันหมดแต่ผมก็บอกน้องไปแล้วแล้วโทรสภ.น้องไม่ต้องกลัวนะไปถึงตำรวจที่ด่านตรงนครสวรรค์ก็ไหนเขาก็ถามเหมือนกันเฮ้ยทำไมคนขับมากัน4 คนเลยอะไรเงี้ยที่ในรูปครับ
ค่ะ
ผมเพื่อนนะครับเจอก็เล่าให้เขาแบบนี้แหละครับเขาดีจังพวกเองดีนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้ว่าอะไร จะตรวจประวัติไว้ว่าเรามาเนี่ยเขายังแซวผมว่าอย่าไปทำอะไรน้องเขาบอกโอ้โหพี่ ทำผมไม่มาพี่ผมไม่ต้องทำหรอกผมจะใจไม่ได้คิดเรื่องอย่างนั้นอยู่แล้วครับเพราะส่วนมากมีครอบครัวกันหมดแล้ว
โอเคค่ะ